วันนี้เรื่องของหนึ่งเรื่องที่ต้องย้ำคุณผู้ชมกันในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ตัวเลขของทั้งอุบัติเหตุ ตัวเลขของทั้งสถิติของผู้บาดเจ็บ
อืม
แล้วก็ผู้เสียชีวิตจากกรณีที่เรามีการย้ำเตือนคุณผู้ชมโดยเสมอเลยนะฮะว่าเมาไม่ขับ หลายคนก็ยังมีการฝ่าฝืนทำให้ตัวเลขเนี่ยแทบจะก็ต้องบอกว่ายังมีตัวเลขที่สูงอยู่
แต่ก็อาจจะน้อยกว่าปีที่แล้วบ้างแต่ก็ยังคงมีอยู่มันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ
ใช่ในช่วงของเทศกาล
เพราะมันช่วงของเทศกาล
นะฮะต้องบอกว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยหลาย
พูดรวม
ๆ คนก็เดินทางกันนะครับกับภูมิลำเนา หลายคนก็เดินทางกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดด้วย หลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะกับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยในเรื่องนี้ฮะมูลนิธิเขาเรียกว่าเป็นมูลนิธิสำคัญที่ดูแลเรื่องนี้ครับมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยจะมาเปิดเผยนะฮะสรุปภาพรวมของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาว่า มีผู้บาดเจ็บเป็นยังไงและผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเราไม่อยากให้เกิดอ่ะมันมีส่งผลกระทบอะไรอีกบ้าง
ค่ะ อุบัติเหตุหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ
นะฮะเดี๋ยววันนี้ได้ติดตามเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะฮะที่อยากจะบอกคุณผู้ชมกันนะครับเรื่องราวของการไกล่เกลี่ยหนี้นี่ตัวเลขเป็นยังไงฮะเห็นบอกว่าวันนี้ก็น่าสนใจ
ใช่เดี๋ยวรอคุณผู้ชมต้องรอติดตามเดี๋ยวเราจะได้มาพูดกันให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ
นี่นะฮะใครที่กำลังชมรายการอยู่นะครับใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะฮะร่วมพูดคุยผ่านทาง Better Future ของเราได้เลยตอนนี้ฮะสายของเราพร้อมแล้วด้วยนะครับต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะฮะที่จะมาพูดคุยแล้วก็ ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมูลนิธิเมาไม่ขับต้อนรับนายแพทย์แท้จริงศิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอลครับคุณเมย์ครับสวัสดีท่านผู้ชม
ค่ะ
อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ทุกท่านเลยนะครับ ใช่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับได้ยินเสียงสัญญาณชัดเจนนะครับ
ได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินชัดเจน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องถามคุณหมอแท้จริงนะฮะเบื้องต้นเลยเรื่องราวของสถานการณ์นะครับอุบัติเหตุย้อนไปก่อนที่จะเกิดเหตุเรื่องของสงกรานต์ก่อนตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับช่วงปกติก่อนสงกรานต์เนี่ยเรื่องราวของเมาไม่ขับเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ การเมาแล้วไปขับรถเนี่ยนะครับ สถิติเดี๋ยวนี้เนี่ยมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยสถิติในการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสาเหตุอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะที่เราทำเรื่องเมาไม่ขับจนสุดท้ายกลายมาเป็นมูลนิธิดำเนินการมาประมาณ30ปีเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ย20กับ30ปีที่แล้วเนี่ย เกิดอุบัติเหตุและมีสาเหตุจากความเมาเป็นอันดับหนึ่งนะ
อ่าค่ะ
ประมาณ 70% ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมาจากการเมาแล้วขับมันถึงได้เกิดการรณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงจังที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เกือบ30ปีนะ
ครับ
เราไปดูที่เขารายงานล่าสุดสงกรานต์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ทีนี้ นะอุบัติเหตุยังมีอยู่นะ ลดลงจากเมื่อก่อนเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่ามันเปลี่ยนสาเหตุครับ
อื
อืม
ที่มันยังไม่ลดลงเยอะๆที่เราคุมนะการเมาได้ระดับหนึ่งเลยนะ
ม
ครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ย 70% นะของอุบัติเหตุเกิดจากความเมาเดี๋ยวนี้
อืม
ค่ะ
ไปดูสิครับที่ปภ.เขารายงานประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากความเมาแต่ไปดูแค่อะไรที่กลายมาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้กลายมาเป็นเรื่องของความเร็วครับ
ครับ อืมขับรถเร็ว
ความเร็วเมื่อก่อน
อืม
ขับรถด้วยความประมาท
พุ่งขึ้นไปถึง
ค่ะ
40% เนี่ยคุณบอย
ครับ
อืม
คุณเมย์
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับมันเลยทำให้แล้วก็มันมีสาเหตุอื่นเนี่ยเข้ามาอีกนะคือมันไม่ใช่มีสาเหตุเรื่องความเมาอย่างเดียว ถ้าเกิดอุบัติเหตุมันเกิดจากความเมาอย่างเดียวนี่ว่าป่านนี้เราลดความสูญเสียที่เป็นชีวิตมนุษย์ได้มหาศาลแล้วเพราะเราลดไป
ค่ะ
อืม
ประมาณตั้ง 40-50% แล้ว
ครับ
นะครับแต่นะครับมันยังไงอ่ะพอเราลดตรงนี้ความเสี่ยงเนี่ยความเสี่ยงอื่นเนี่ยที่ในสังคมเราเนี่ยยังไม่ได้ลดยังไม่ได้ทำกันจริงจังเนี่ยมันก็ไปโผล่ตรงนั้นนะครับ เหมือนเชื้อโรคตัวหนึ่งเนี่ยเราคุมได้แต่ไอ้เชื้อโรคอีกตัวหนึ่งมันดันมาโผล่นะก็คือเรื่องความเร็วการใช้โทรศัพท์อย่างเงี้ยขับรถย้อน
อืม ครับ อื
อ
ม
สอนอะไรอ่ะที่เราเห็นฝ่าไฟแดงที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย
า ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้มันเลยส่งผลให้ เทศกาล สงกรานต์ที่ผ่านมา
ครับ
ความเสียหายที่เป็นชีวิตมนุษย์ไม่ได้ลดลงครับเทียบกับสงกรานต์ปีที่
อืม
อืม
แล้ว
ครับ
ค่ะ
กลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปอ่ะคุณบอกคุณเมย์
อืม
อืม
ครับ
ไปถึงเกือบ 10% เนี่ย
เหรอคะ
เราสูญเสียปีที่แล้ว264ชีวิตนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้7วันเราสูญเสียไปถึง287ชีวิต
โอ
เห็นไหม
อืม
้
เพิ่มขึ้นมาตั้ง20กว่าคน
ครับ
ทั้งที่เรามีมาตรการมีอะไรหลายๆอย่าง นะครับ คนเนี่ยนะครับที่ไป ทำผิดเนี่ยไม่ใช่เขาไม่รู้นะหลายคนบอกเอ๊ะไม่รู้จริงๆทุกคนรู้หมดฮะอะไรดีอะไรไม่ดี
ครับ ครับ
ค่ะ
กฎหมายไม่ให้ย้อนสอนไม่ให้ฝ่าไฟแดงมีใครรู้บ้างฮะว่าไม่ให้ฝ่าไฟแดง มีใครรู้ไม่รู้บ้างฮะว่าย้อนสอนไม่ดีไม่ควรทำ
ครับ ทุกคนรู้แต่ไม่ปฏิบัติอืม
อืมเป็นการละเลย
ใช่ มีใครรู้ไหม
ครับ
ว่าเนี่ยขับรถไปเนี่ยไม่ควรที่จะใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับ
ไม่ควรที่จะใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะ
ครับ
แต่สิ่งที่จะมาดึงไม่ให้ทำเนี่ย ต้องเรียนว่าในสังคมไทยเนี่ย มันไม่ค่อย work ครับ
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้สิ่งที่จะมาดึงคนว่าเฮ้ยพอรู้แล้วไม่ทำเนี่ย มันดึงไม่พอ
อืม
เพราะว่าไอ้อีกปัจจัยหนึ่งที่จะมาเอื้อ ให้มันทำอ่ะ มันเยอะกว่าก็คือความสะดวกสบาย
ครับ
ไปได้
ค่ะ
รวดเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
มันเลยทำให้ตรงนั้นเนี่ย นะมนุษย์เนี่ยถ้า ลองอะไรชั่งน้ำหนักดูแล้วเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้นะมันเกิดผลอย่างนี้ถ้าเราทำอย่างนี้เกิดผลนี้ถ้าเราทำไม่ดีนะ มันโทษไม่เท่าไหร่อ่ะหรือโอกาสที่จะไปเกิดอุบัติเหตุมันคงไม่เกิดกับเราหรอกเขาทำนะเขาทำ
ครับ ครับ ครับ
นะเขาทำดังนั้น สิ่งที่ผมคิดว่าเรายังขาดอยู่ในปัจจุบันเนี่ย นะครับก็คือการรณรงค์อย่างจริงจัง ตลอด365วัน
ต้องทำให้เป็นประจำสม่ำเสมอ
ไม่ใช่แค่ช่วงเทศกาล
ถูกต้อง
อา ทุกวันในการใช้ชีวิตครับ
คือเราเนี่ย มันเลยทำให้คนในสังคมเนี่ย เกิดความคิดว่าโอ้อุบัติเหตุในประเทศไทยมันเกิดแค่2ช่วงนะ
ครับ
ปีใหม่ 7วันกับสงกรานต์7วัน
อืม มันไม่ได้เนาะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มัน
เพราะ
มันไม่ใช
เกิดทุกวัน
ไม่ใช่ครั่บ
ครับ
มันเกิดทุกวัน
ครับ
นะครับผมรวบรวมสถิติออกมาเนี่ยนะครับ
ครับเป็นยังไงฮะสถิติคุณหมอครับ
เนี่ย มันไม่มีใครรู้เรื่องอะฮะอย่างเนี้ยเดือนเมษายน21วันเนี่ย
ครับ
นะเราสูญเสียไปแล้วนะ21วันเนี่ยนะ
ค่ะ
841ชีวิตนะ
อืม
841โอ้โห
แต่ 841
นี่ขึ้นให้คุณผู้ชมดูเลย
แต่เรารู้
ทั่วประเทศใช่ไหมคะ
เสียชีวิตไปแล้ว 841คนนะ
ทั่วประเทศ
ใช่
ครับ
ทั่วประเทศแต่ว่าสงกรานต์7วันอ่ะ287 ชีวิต
ค่ะ อ่าค่ะ
ถ้าเราลองเอาจำนวนวันหารดูนะ
เฉลี่ยเป็นไงฮะ
ในช่วงเทศกาลเนี่ย40คน
อืม
เฉลี่ยธรรมดาก็40คนอยู่แล้ว
ครับ
มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
อืม
คือเดี๋ยวนี้ผม ประเมินดูแล้วช่วงเทศกาลเพราะเขามีการใส่มาตรการเข้าไปเยอะ
ค่ะ
มีจุดตรวจมากขึ้นมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าปกติ
มันก็ส่งผลในช่วงเทศกาล
ครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย นะเทศกาลเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วมาเนี่ยมันตายวันละ100 คนนะเขาถึงมีเทศกาล7วันอันตราย
เขา
ค่ะ
คือมันอันตรายจริงมันตายเป็น2 เท่า
ถึงมีการรณรงค์กันครับ ครับ
มันตายเป็น2เท่าของวันปกติแต่ตอนเนี้ยเทศกาลสงกรานต์เนี่ยหลังจากลงมา 20-30 ปีก็ยังรณรงค์แค่7วัน ช่วงรณรงค์มันลงมาเหลือเท่ากับช่วงปกติแล้ว พูด
ครับ
อืม
ง่ายๆว่า7วันอันตรายเดี๋ยวนี้ไม่ได้อันตรายมากกว่าช่วงปกติ
ค่ะ
ครับคุณ
เผลอๆเนี่ยอันตรายน้อยกว่าด้วยซ้ำไปถ้าเอาเฉลี่ยวัน หารกันจริงๆ
เพราะถ้าเรามี
แสดงว่าวันปกติคุณหมอกำลังจะบอกว่าวันปกติอาจจะอันตรายมากกว่าช่วง7วันด้วยซ้ำถูกไหมฮะ
ใช่เพราะว่า
ถูกต้อง
มันก็ควรจะมีการ
ถูกต้องแล้วครับเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้น
คุณหมอครับแล้วสาเหตุหลักๆเลยทั้งเอาเจาะในช่วงของสงกรานต์ก่อนกันแล้วกันว่าสาเหตุหลักๆที่เกิดอุบัติเหตุในช่วงเราเจาะในช่วงสงกรานต์ก่อนนะว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วช่วงปกติเนี่ย
อืม ค่ะ
ความเร็ว
เกิดจากอะไรบ้างอะครับคุณหมอครับ
อ๋อ
ผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ต่างกันนะช่วงปกติหรือช่วงสงกรานต์แต่เพียงแต่ว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะมันอาจจะ เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรเนี่ยมันเยอะขึ้น
ความเร็ว
ความเร็ว
นะแต่ว่า ไปในช่วงปกติเนี่ยความเร็วก็เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ
อืม
เนี่ยความเมาเป็นสาเหตุอันดับรองลงมา
อืม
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 นะครับเนี่ยจริงๆเราก็รู้หมดนะ
ค่ะ
พาหนะที่ทำให้เกิดเนี่ย
ครับ
มอเตอร์ไซค์ครับประมาณ 80%
อ๋อ
อ๋อรถจักรยานยนต์ครับ
อืม
รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับนะแล้วก็ ผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึง
ครับผู้ชาย
ค่ะ
2ถึง 3 เท่าเยอะกว่า
เยอะกว่าครับ ครับ
นะเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยทั้งที่เรารู้เนี่ยแต่เราใส่มาตรการลงไปเนี่ยปีหนึ่งแค่14วันนะ แค่สงกรานต์ 7 มันก็เลยทำให้
7 แล้วก็ปีใหม่ 7อืม
ใช่ก็เลยทำให้คนทั่วๆไปคิดว่าเฮ้ยพอหมดสงกรานต์แล้วเนี่ยผมไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปมีพฤติกรรม
กลับไปหละหลวมเหมือน
เหมือนเดิม คือ
อืม
เดิม
ช่วงเทศกาลระมัดระวังตัวมากขึ้นนะ
ค่ะ
มันเลยทำให้ อะไรล่ะสถิตินี้มันลดลงมาแต่มันลดลงมาแค่เท่ากับ ปัจจุบันไอ้ปกติอะ แต่ปกติเนี่ยยังไม่ได้ลดเลยนะ
อืม ครับ
อืม
ถึงแม้วันนี้เราทำให้ช่วงเทศกาล14วันเนี่ยไม่ตายเลยนะเป็นศูนย์เลยนะ เราก็ลดความเสียหายที่เป็นชีวิตมนุษย์ปีหนึ่งได้อีกประมาณสัก600คนเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ในขณะที่ผมจะเรียนอย่างนี้ในขณะที่ในปีหนึ่งเนี่ยเราตายกันประมาณปีที่แล้วเนี่ย 17,000 นะ
อืม
อืม
เอา 17,000 ลบ600สิ มันเหลือตั้ง 16,000 กว่า
อืมก็ยังเยอะ
ก็ยังถือว่าตัวเลขสูง
มัน ก็ยังเยอะ
ใช่ค่ะ
เฉลี่ยเนี่ยช่วงปกติเนี่ยตายกันเดี๋ยวนี้ของปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
46คนนะ
ครับ
ถ้าเอา 17,000 หาร365ลองหารดูเนี่ย
เยอะมากเลยนะคุณหมอ
เฉลี่ย 40เยอะเยอะจนน่าตกใจแต่
ครับ
สังคมไทยไม่ตกใจเพราะเราจะรู้แค่ตกใจกันแค่ปีใหม่กับสงกรานต์
ครับ
อืม
ทำไมเราไม่ทำให้มันเหมือนโควิดนะผมยังสงสัยอยู่นะ
อืม
คือพยายามจะกระตุ้นให้เขาเนี่ยทำตลอดนะแต่ก็กระตุ้นมา 20-30 ปีก็ยังได้แค่7วันนะ
ครับคุณหมอครับแล้ว
และปกติยังไม่ทำ ครับ
นอกจากปัจจัยเมื่อกี้คุณหมอบอกหนึ่งเรื่องก็คือการใช้ความเร็ว
ค่ะ
ยังมีปัจจัยอื่นไหมฮะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุของการใช้รถใช้ถนนมีอะไรอีกบ้างครับคุณผู้ชมจะได้ตระหนักตรงนี้ครับ
โอ้ โหถ้าจะไล่นะจะมาจากเรื่องความเร็ว
ครับ ครับ
นะ
ค่ะความเมา
สองเรื่องความเมา
ค่ะ
นะ
สองแล้ว
สาม เรื่องของความอ่อนเพลีย
อ๋อ
ที่ไม่สมควรที่ขับคุณขับรถมานานแล้วไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเนี่ยนะ
อ๋อ
แล้วก็ไปขับรถนี่มันเพลีย
อืม
มันก็
วูบวูบ
วูบไปอย่างที่
ครับ
เนาะ
เห็นกันเนี่ย
หลับใน
หลับใน
นะครับ ขับรถแบบว่า ไม่ดูเลยไฟแดงไฟเขียวไฟแดงฉันเขาจะไปนึกว่าไปได้หรือบางทีเห็นไฟเหลืองโอ้ยยังไปอีกขอไปคันนึงนะแล้วก็โครม
อืม อืม
อ๋อ
นะ
อืม
ก็คือการละเลยกฎจราจรด้วย
ขับรถย้อน
อืมอืมอืม
โอ้นี่แหละครับก็ไปดูนะกฎจราจรมันมีอะไรเนี่ยแล้วฝ่ามันทุกเรื่อง <laughs> โทรศัพท์มือถือไม่ให้อะไร
เออ
ให้ไม่ให้แชทไม่ให้เล่นอา
ย้อนสอน โอ้โห คือ สรุปแล้วในสังคมไทย
ฝ่าทุกเรื่องอืม
ฝ่าทุกเรื่องนะ
ครับมันก็เลยเกิด
ค่ะ
ทำจนเป็นใช้คำนี้ทำกันจนเป็นเรื่องปกติ
อุบัติเหตุ
อ
อืมื
ม
แล้วก็มาเน้นกันเฉพาะช่วงเทศกาลมันก็เลยส่งผลแบบนี้ว่าเฮ้ยในทั้งปีเนี่ยยังไม่ได้ลดเท่าไหร่เชื่อไหมปี66ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ยังตายมากกว่าปี65ทั้งปี
อ
อืมื
ม
เห็นไหมนี่ตัวเลขมันออกมาฟ้องแต่ถามว่าเขารู้สึกไหมว่ามันวิกฤต
ครับ
ถ้าลองนะ ผมลองเปรียบเทียบถ้าปีหนึ่งเนี่ยเราตายจากโควิด 17,000 คนนะ เราไม่ได้ออกจากบ้านแล้วป่านนี้
อืม
อืม
เราจะโดนกักเราจะมี
กักบริเวณและ
อะไรมาตรการ 1 2 3 4แต่ตอนเนี้ยโควิดมันแทบไม่ตายแล้วไง
มาตรการ ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้โควิดตายไปประมาณ70คนเองทราบไหมฮะ
แต่อุบัติเหตุเนี่ยตายไป
ถ้า
เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ
17,000 อ้อ
ไม่ใช่ ตั้งแต่ต้นปีมาถึงเมื่อวานเนี่ยตายไปประมาณ70คน
ครับ ครับ ใช่ในส่วน
ค่ะ
แต่ตั้งแต่ต้นปีดูสิครับดูในภาพอ่ะตั้งแต่ต้นปีมาถึงเมื่อวานเนี่ยนะปีนี้เราตายไป
โควิดครับ ครับ
4,000 กว่าคนน่ะ
โอ
อืม้
จากอุบัติเหตุนะคะ
เห็นไหมมัน ไอ ความสูญเสียที่เป็นที่ใช้คำว่าชีวิตมนุษย์นะฮะ
ครับ
ผมเนี่ย คิดว่า ผลพวงที่เกิดจากอุบัติเหตุถ้ามันแค่รถชนกันแล้วไปซ่อมกันชนบุบไปอะไรอย่างนี้เนี่ยมันยังพอได้เพราะมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแม้
ครับ
ค่ะ
กระทั่งบาดเจ็บหรือขาหักก็ยังต่อแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ถ้าตาย
อืม
มันกลับมาได้ไหมฮะ
ไม่มีทางกลับไม่ได้แล้วครับคุณหมอ
อืม
ไม่มีทาง
ครับ
ความสูญเสียที่เป็นชีวิตเนี่ยมันใหญ่และ
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะ 70% เนี่ยอยู่ในวัยทำงานกับในวัยรุ่นวัยเด็ก ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคต
อืม
อืม
นี่คือ โอ้โหยิ่งขุดลึกลงไปเนี่ยมันยิ่งให้เห็นว่าความสูญเสียนั่นเยอะแต่เรามาดูว่า ปัจจัยหรือการป้องกันที่เราใส่เข้าไปที่จะควบคุมป้องกันตรงนี้เราแทบ ไม่ได้ทำ
ครับ
ถ้าเปรียบโควิดเนี่ยโอ้โหเราใส่มาตรการจนทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ทำทุกเนี่ยนี่อันนี้เป็นข้อหนึ่งนะกลัวเมื่อกี้คุณบอยใช้คำว่ากลัวเรากลัวว่าเราจะตายจากโควิดใช่ไหม
กลัวอืม อืม ครับ เรากลัวจะติดอาครับ
ถ้าเรากลัวจะติดแล้วบอกโอ้โหแค่ติดไม่ตายก็โดนกักตั้ง7 วัน
ใช
ใช่
่
ไม่เอาเพราะฉะนั้นพอเราดูว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มอ่ะเราจะโดนอย่างนี้เราทำทุกอย่างที่เขาบอกมาแล้วมันไม่ได้เป็นกฎหมายนะหน้ากากอนามัยก็ไม่ได้เป็นกฎหมายนะ อยู่กันห่างๆก็ไม่ได้เป็นกฎหมายนะใ
ค่ะ
ครับ
ห้ล้างมือบ่อยๆก็ไม่ได้เป็นกฎหมายแต่3ข้อเนี้ยเราทำกันแบบ 100% อ่ะเอา 90% ผมเชื่อ ทุกคน
อืม
แขวนแอลกอฮอล์ทุกคนใส่หน้ากากทุกคนไม่อยากจะไปอยู่ห่างใกล้ๆกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ดูสิครับผมเทียบ3ข้อเหมือนกันนะในเรื่องของอุบัติเหตุเมาแล้วอย่าไปขับโอ้โหก็ยังมีเลยเห็นไหม2
ครับ
วันมานี่ลูกรัฐมนตรียังเมาแล้วไปขับเลยข่าวเขาออกครึกโครม
อืม
นะก็ยังมีความเร็วโอ้ไม่ต้องเห็นไม่ต้องอะไรดูเลยครับเร็วกันเราก็เห็นอยู่บนท้องถนนเนี่ยเห็นไหมฟุตปัด
ครับ
ค่ะ
ฟุตปัดนะอันที่3นะที่เรียนแก้มาตัวเรื่องหมวกกันน็อกนะ
อืม
เนี่ยถ้าเราเทียบ
ไม่สวมหมวกนิรภัยครับ
3ไม่สวม
ครับ
ทั้งที่ผมถามนะว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยนะถ้าว่าการป้องกันโควิดเนี่ยไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยป้องกันสมองไหลเลยนะ
อา
อืม
มันขนาดนั้นน่ะ
ใช่ ค่ะ
คือถ้าไม่มีหมวกนี่ป๊อกลงไปเนี่ยตายอย่างนั้น
ครับ
แต่โควิดเนี่ยนะเป็นยังมีโอกาสไปโรงพยาบาลไปรักษายาทันอะไรยังรอดนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าป๊อกลงไปกับพื้นแล้วหัวสมองไหลออกมานี่ไม่มีทางรอดนะ
คุณหมอ
ไม่รอดแล้วนะ
ครับ คุณหมอครับแล้วแนวทางของมูลนิธิเมาไม่ขับตรงนี้เนี่ยมีมาตรการหรือว่ามีการรณรงค์เรื่องอะไรบ้างครับที่จะช่วยในการขับเคลื่อนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องราวของทั้งเมาไม่ขับด้วยแล้วก็เรื่องของการไม่ฝ่าไฟแดงเรื่องของการเคารพกฎจราจรเนี่ยมีมาตรการหลักๆอะไรบ้างในส่วนของมูลนิธิเมาไม่ขับครับ
ค่ะ ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
เมื่อก่อนเนี่ย เราก็รณรงค์
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้รู้แล้วก็หวังว่าเขาจะทำตาม
ครับ
อืม
ปรากฏว่าที่มันได้นิดเดียว ไม่สามารถลดความสูญเสียมาได้ เราก็ไปดูว่าเอ๊ะทำไม อ๋อคนรู้แต่คนไม่ทำเพราะ
อา
อืม
ปัจจัยที่เราคุยกันมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่าในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมมันเอื้อให้คนทำผิดแล้วลอยนวลนะผมใช้คำนี้นะ
ครับ
อืม
คนทำผิดบนท้องถนนเนี่ยแล้วลอยนวล ไม่ต้องโดนโทษหรือ โดนลงโทษให้มันสาสมกับความผิดที่เขาทำ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมนุษย์เห็นอย่างนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ยไอ้นี่มันสะดวกไอ้นี่มันเร็วกว่ามันนะทำไหมทำมนุษย์ทำฮะนี่เป็นมนุษย์จะเลือกสิ่งที่อะไรอะสะดวกสบาย
อืม ครับ
สะดวกสบายรวดเร็วใช่
ครับ
แต่ถ้าให้มนุษย์คนนี้คนไทยคนนี้นะในกอขับรถเมาขับรถเร็วไปขับรถไม่ต้องไปไกลเลยครับแค่มาเลเซียแค่สิงคโปร์เมาแล้วขับสิไม่เอา ถามทำไมอ่ะที่มันไม่คุ้มโอ้โห
อืม
ถ้าโดนจับที่มาเลเนี่ยนะ เอาใครมาช่วยอ่ะ
ครับ
คิดก่อนเลยเอาแล้วถ้ากลับเมืองไทยถ้าโดนจับเมืองไทยโอ้ยคนช่วยเยอะแยะเลย
อืม
อืม
สังคมอุปถัมภ์มาแล้วนะอันที่สองนะถ้าไปโดนจับที่มาเลนี่
อืม
เสร็จแน่ไม่มีทางรอด กลับกันถามถ้าโดนจับที่เมืองไทย เฮ้ยโอกาสรอดสูงแฮะ
อืม
อืม
อันนี้ทั้งสองท่านคงพอจะทราบได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ
เรื่อง
เห็นไหมแค่สองปัจจัยเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเอื้อนะให้ทำผิด
ครับ ครับ
เฮ้ยเราพอเรามาคิดมันไม่ใช่ไม่รู้แล้วนะ มันทำทั้งที่มันรู้อ่ะ
ครับ
เฮ้ยแล้วอะไรอ่ะ ที่จะมา กระตุก ที่จะทำให้เขาโดนลงโทษเรารู้แล้วว่ากฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันได้แค่นี้ถามว่าเขาทำไหมเขาทำแต่มันได้แค่นี้
อืม
มันไม่สามารถที่จะลงโทษทุกคนที่กระทำผิดได้เพราะเรามีปัญหาในสังคมเป็นสังคมที่อุปถัมภ์สังคมคอร์รัปชัน
อืม
นะแค่สองอันเนี้ยเราก็ทำให้ มันเอื้อแล้วล่ะในการที่คนคนนั้นจะทำผิดดูสิครับเห็นไหมนายอำเภอเป็นยังไงที่
อืม
ครับ
ดูคลิปอ่ะ อุปถัมภ์เป็นชัดเจน
อืมๆๆก็จะเห็นตามภาพข่าวในสื่อ Social Media สื่อออนไลน์อยู่ด้วย
เห็นไหม
ค่ะ
ครับ
ชัดเจนนี่เฉพาะที่เราถ่ายมาได้นะที่เขาถ่ายมาได้แล้วถ้าไม่ได้ถ่ายแล้วมันมีตั้งเยอะตั้งแยะที่ใช้ระบบอย่างเงี้ยแล้วรอดอ่ะผมใช้คำอย่างนี้แล้วรอดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราถึงมาคิดตอนนี้ครับว่าเฮ้ยเราต้องใช้วิธีใหม่แล้วทำยังไงที่เขาจะไม่ให้รอด
ครับ ครับแสดงว่าตัวบทกฎหมายต้องเข้ม
แล้วโดนลงโทษ
ต้องเข้มงวดเข้มข้น
ข้นกว่านี้คุณหมอกำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนั้นคือประการหนึ่งครับ
ครับ
อันนั้น ก็โทษมันจิ๊บจ้อยอ่ะ
อืมโทษมันเบาไปหน่อย
เราถึงเสนอแก้โทษ
คนก็เลยไม่กลัวกฎหมายเรื่องของการเมาแล้วขับอืม
ใช่ ถูกต้องอันนั้นปัจจัยเดียวนะแ
ครับ
ค่ะ
ค่โทษให้มันหนักขึ้นเช่นที่เราผลักดันไปเนี่ยนะถ้าเมาแล้วชนคนตายเนี่ย โทษเนี่ยต้องติดคุกสถานเดียวจะมารอลงอาญาเหมือนในปัจจุบันไม่ได้แล้ว
อา
อันเนี้ยก็ยังไม่ได้แก้
อืมต้องแก้กฎหมายคุณหมอแนะนำแบบนี้ครับ
เราก็ผลักดันอันนี้อยู่ต้องแก้ฮะ
ครับ
ต้องแก้อันที่สองร้านค้าเนี่ย ที่ปัจจุบันขายเหล้าให้กับคนแล้วก็คนคนนี้ มีแอลกอฮอล์เกินแล้วออกไปชนคนอื่นก็ตายร้านค้าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนะ
ครับ
แต่ในต่างประเทศเขาบอกร้านค้าที่ทำแบบนี้
อ๋อ
แล้วไม่รับผิดชอบให้คนคนที่เมาเกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ยขับรถออกไปแล้วไปก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยเขาถือว่าร้านค้าเนี่ยต้องร่วมรับผิดชอบด้วยเพราะคุณเป็นคน
อืม
อืม
ทำให้เขาเมาอ่ะ
อ
เหมือนืกับ
ม
คุณผลิตสินค้าแล้วคุณปล่อยน้ำเสียออกไปคุณปล่อยไอเสียเนี่ยถ้าปล่อยน้ำเสียเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดได้ผิดไหมฮะ
ครับ
แล้วนี่คุณขายเหล้าให้เขาแล้วเขามีกฎหมายมีแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยแล้วเขาขับรถออกไปมันก็น่าจะผิดเหมือนกันสิ ในต่างประเทศเขาคิดอย่างนี้นะว่าผิดนะ
ร้านค้าก็ต้องมีความมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบความผิดครั้งนี้ด้วย
ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบใช่
แน่นอนนะแน่นอนไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะขายอย่างเดียวโดยที่ไม่รับผิดชอบเลย
อืม อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอครับที่เราจะทำสินค้าแล้วเราไม่รับผิดชอบสักคนเราปล่อยแต่น้ำเสียลงไปปล่อยไอเสียออกมาเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ก็
ครับ
ไม่ใช่
อืม
ต้องทรีตหรือจัดการเช่นจัดการคนเมาคนนี้ให้มีระดับแอลกอฮอล์น้อยกว่าที่จะปล่อยออกไปขับรถได้ถ้าเขา
ครับ
อืม
จะขับ อย่างเงี้ยต้องรับผิดชอบเห็นไหมรัฐเขาบอกว่าเนี่ยตอนที่เขาไป
ครับ
ให้ปิดตี 4อ่ะเขาว่าร้านต้องวัดนะต้องให้ทำมันเกินแล้วมีร้านไหนวัดนะครับ
ครับ อืม
เพราะมันไม่เป็นกฎหมายไงว่า
อืม
ครับ
อืมยังไม่เข้มงวดพอ
ร้านค้าต้องรับผิดชอบ ขอความร่วมมือไม่มีทางนะไม่มีทาง
ครับ
เนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ นะครับคุณพลอยคุณเมย์คิดว่าอะไรนะ อะไรที่สามารถทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไม่อยากที่จะทำผิด แล้วสังคมเขารับรู้ แล้วมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่ต้อง เสียสตังค์เลยนะ
อืมอะไรอะครับคุณหมอ
หลายคนนึกว่าโซเชียลมีเดียครับ
อ๋อแพลตฟอร์มตรงนี้ก็มีส่วนนะ
อื ม
โอ้โห
ครับ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลนะฮะ
ครับ
เนี่ยเรากำลังคิดจะเอาเทคโนโลยีไม่ใช่กำลังคิดนะกำลังทำอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
ว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยถ้าคุณเนี่ยนะ อยู่บนท้องถนนแล้วเห็นคนทำผิด ทุกคนต้องช่วยกันเอาความผิดตรงนั้นอ่ะมาแชร์กันในโซเชียลมีเดีย
แชร์ อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีในการถ่ายคนที่ทำผิดเดี๋ยวนี้มันง่ายมาก
ครับ
ทุกคนมีมือถือมีกล้องหน้ารถมีอะไรเนี่ย
อืม
เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วทุกคนก็เป็นสื่อถูกไหม
ค่ะ
อ้าวเราไม่ต้องไปง้อช่องใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
เรามีช่องของเราถ้าคลิปของเราดีอ่ะผมเชื่อว่าคนที่เอาคลิปในอำเภอมาเขาไม่ได้เป็นเซเลบริตี้ไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ
ครับ
ค่ะ
แต่พอลงคลิปไปเนี่ยมันมีคนมาช่วย
อืม
อืม
สุดท้าย
เยอะเลย
เพราะเขาก็ทำความผิดนะเนาะเออ
ใช
ใช่
ก็ต้องแชร์
่
เนี่ยอย่างลูกรัฐมนตรีเนี่ยดูดิ
ครับ
คนที่ลงก็ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์นะแต่พอ
ครับ
ค่ะ
ลงไปปุ๊บโอ้โหทุกคนในสังคมรู้หมดเลย
ครับ
เนี่ย
ครับ
แล้วก็อาจจะต้องใช้ตรงนี้
เราต้องเอาเครื่องมือเนี่ยมาใช้แล้ว
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์
ขอให้ทุกคนเนี่ย
ให้เกิดประโยชน์ขึ้น
ให้เกิดประโยชน์ตรงนี้
ถูกต้อง
ครับคุณหมอครับในช่วงตรงท้ายตรงนี้แล้วครับด้วยเวลาของเราคุณหมออยากให้คุณหมอฝากกับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ด้วยจากมูลนิธิเมาไม่ขับตรงนี้อยากจะฝากอะไรให้พี่น้องประชาชนตระหนักถึงเขาเรียกว่าโทษที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเมาไม่ขับด้วยแล้วก็ปัญหา
ถูกต้อง
การทำผิดอื่นๆค่ะ
อื่นๆที่จะเกิดขึ้น ครับ
คือโทษเนี่ยก็คือเราไปทำให้คนอื่นเขาตาย
ครับ
ค่ะ
คือเราไม่ตายคนเดียว นี่แหละครับคือเรากำลังละเมิดสิทธิในความปลอดภัยคือคนอื่นเขาใช้รถถึงเขาอยากปลอดภัยนะ
คนอื่น
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกครับออกจากบ้านไปแล้วอยากไปตาย
อืม
อืม
แต่มันมีคนอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้จักมักจีไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันเลย คนเนี่ยทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเมาจะเร็วจะย้อนศรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วไปทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ย ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วต้องเสียชีวิต นี่แหละครับโทษของการที่ไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว
ตามกฎ ครับ
อืม
ในสังคมไทยเราเนี่ย นะกฎหมายยังไม่สามารถกำราบคนเหล่านี้ได้เราถึงต้องหา
ค่ะ
ประเด็นอื่นนี่เอาโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่กำลาบมากำลาบ
ค่ะ
ถ้าทุกคนมาเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะ
ค่ะ
เห็นอะไรไม่ดีเอามาลงเห็นอะไรไม่ดีเอามาลง
อืม
นะฮะอย่างนี้แหละผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตคนจะมันจะมีอะไรดึงอะเฮ้ยถ้าเราไปทำตายเลยว่าเดี๋ยวคนก็ถ่ายได้ยิ่ง
คนถ่ายคลิปนะอะไร
คนที่มีชื่อเสียง
ไม่มีที่ยืนในสังคมนะ
ใช
มันไม่คุ้ม
่
ครับ
เขาจะคิดอย่างนี้มันไม่คุ้มพอมันไม่คุ้มปุ๊บความตระหนักมันเกิดเลยครับ
ค่ะ อืม
จิตสำนึกมันเกิดทันทีไม่ทำ
อืม
<laughs> นี่
อืม
ค่ะ
แหละครับเป็นสิ่งใหม่ที่ผมอยากให้เกิดขึ้นในสังคมคือไม่ใช่ไปหวังพึ่งกับเจ้าหน้าที่
ครับ
โอเคเจ้าหน้าที่ทำไปแต่ถ้าทุกคนเมเขาเรียกอะไรนะ
อืม ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เฉยเมยอ่ะ คนทำผิดก็ปล่อยให้เขาลอยนวล
อืม
ค่ะ
โอ้ เราเห็นคนทำผิดต่อหน้าต่อตา เมื่อก่อนเราอาจจะทำอะไรเขาไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะลงโทษเขาได้โดยใช้โซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะเรื่องที่เราเอาไปลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องเท็จ
ครับ
เพราะเรามีภาพข่าวเรามีอะไรชัดเจน
เ
อืม
รากำลังทำอะไรครับแล้วกำลังทำดีทำอะไรเอาเรื่องที่คนทำผิดเนี่ยมาบอกกับสาธารณะ
ครับ
อืมค่ะ
อย่างนี้เราได้รับการคุ้มครองนะฮะถ้าเขาไปฟ้องศาลอะไร
อืม
เนี่ยเรามีประสบการณ์มาแล้วว่าเอ้ยนะฮะเอ้ยทำอย่างนี้ได้เหรอเอ้านี่เป็นคุณหรือเปล่าเราผิดหรือเปล่าแล้วดูสิครับ
อืม
คนที่โดนถ่ายเคยมาฟ้องคนที่ถ่ายบ้างไหมผมถาม
ครับ
ในอำเภอลูกรัฐมนตรีเคยมาฟ้องไอ้คนที่ถ่ายตัวเองไหมไม่มีครับเพราะทำไมยิ่งมาตอแยกับโซเชียลนะโอ้โห
ยิ่งโดนถล่มเละ
หัวลง
อืม
เลยนะทัวร์ลงเลยค่ะใช่
แบบ ลงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับนั้นเราต้องใช้นี่แหละครับอยากจะสื่อสารตรงนี้ว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ให้เป็นประโยชน์ มัน disrupt มาหลายวงการแล้ว
ครับ
ผมอยากให้เทคโนโลยีเนี่ยมา disrupt เรื่องของอุบัติเหตุเราอย่าใช้มาตรการแบบเดิมเลย
ครับ
กฎหมายอย่างเดียวได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะไม่เพียงพอแล้วนะคุณหมอเนาะครับ
เท่านั้น ไม่เพียงพอฮะไม่เพียงพอ
เราต้องช่วยกัน
ครับ
ต้องช่วยกันทุกคนนะแต่ทุกคนช่วยกันนี่เพียงพอแน่ครับ
วัน ครับ ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะนายแพทย์
ค่ะ
ยินดีครับ
แท้จริงศิริพานิชนะครับเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับนะฮะที่วันนี้มาให้ความรู้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่
ขอบพระคุณ
สวั
ะ
มากครับ
สดีครับ